โชคดีทุกเวลามีเงินตราทุกนาทีนะโยมนะนี่โยมมอบให้โยมเป็นกรณีพิเศษนะ ขอโยมโชคดีทุกไหนก็ได้โยมถวายสังฆทานพ่อคุณแม่คุณทำบุญเสร็จแล้วโยมโน่นนะฝั่งขนมเด้อ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ ฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดพุทธชินราชชุโลกกันนะครับ อันนี้เรา
ไม่เคยไม่น่าน้อยใจหนีพระ
มาเที่ยวงานวัดใหญ่กันของปีห้าห้านะครับ
ไปเผลอแป๊บเดียวนะคะรถที่หนีพระหมดเลยไม่สั่งกันเยอะเลย
เดี๋ยวนู่นองค์หลวงพ่ออยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวจะแผ่นให้ดูนะครับ
จ้า อนุโมทนาบุญนะโยมนะขออนุญาตโยมตรงนี้นิดนึงแจกกำไรให้โยมฝากหนึ่งร้อยบาทก่อน ขอให้โชคดีนะโยมนะเงินไหลนองทองไหลมาโยมให้โชคดีทุกเวลาได้เงินตราทุกนาทีนะโยมนะขอให้รวยขอให้รวย
เดี๋ยวเราก็จะไป จุดดอกไม้ธูปเทียนเพื่อบูชาหลวงพ่อพิเชนราช
ขอให้โชคดีจ้า
นี่เป็นด้านหน้าที่เป็นแท่นบูชานะครับ
ข้าวทิพย์ฝั่งขนนนะโยมนะจ้าในมีคณะพระคุณเจ้าโยมฝากแล้วหรือยัง น่าเนี่ยเนี่ยแจกแล้วพ่อหนุ่ม ผูกข้อไม้ข้อมือ จ้า โยมแอบฝากพระวันนี้ เออนั่นแหละโยมอนุโมทนาบุญนะโยมนะ เป็นข้าววิเศษโยมข้าวทิพย์นะสมัยครั้งพุทธกาลนั้น
นี่ก็เป็นแท่นที่ให้กราบไหว้บูชานะครับ นี่เป็นคำบูชานะครับ
นางสุชาดาได้ทำถวายพระพุทธเจ้าเรียกข้าวมธุปายาสสี่สิบเก้าก้อนนะโยมนะ แต่วันนี้โยมได้ทานข้าวทิพย์จากคณะรัฐศาสตร์นิสิตมจรโยม ไม่ใช่มาจากไร่นะมจรย่อมาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จ้าอนุโมทนาบุญ มัวแจกฝั่งคนนี้โยมทำบุญฝั่งขนนน่าชื่นใจพ่อคนแม่คนได้สายสิญจน์ไม่ยอมเป็นได้สายสิญจน์ผูกข้อไม้ข้อมือให้ลูกเด็กเล็กแดงกระจองงอแงอ้อนพ่ออ้อนแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเด็กๆเด็กๆตื่นก็ร้องอู้แวอู้แวกวนใจนะโยมเด้อ ผียาวผีเรือนผีปู่ย่าตายายหยอกลูกกวนหลานโยมรับไปผูกข้อ